เซล
What you doing?
สวัสดีครับ ผมกบหน่อยนะครับเนาะ เมื่อกี้นะครับ เกิดเหตุการณ์กับกบหน่อยสดๆร้อนเลยพี่น้องนะครับ เกิดเหตุไฟเกือบไหม้ห้องผมนะครับเนาะ โอ้โหพี่น้องเอ้ย ผมตกใจมากเลยนะครับเนาะ เพิ่งจะดับแล้วเมื่อกี้นะครับเนาะพากันดับเคลียร์อย่างเรียบร้อยแล้วนะครับกบหน่อยก็เลยมาถ่ายคลิปแจ้งเหตุการณ์ให้พี่น้องได้รู้กันนะครับเนาะ โอ้โหไฟแบบ ลุกแห้งมากเลยพี่น้องเนาะกบหน่อยคิดว่า อาจสิไหม้เบิดห้องก็ได้นะครับเนาะดีดับทันนะครับเนาะ เหตุเกิดมันเร็วมากนะครับเฮ็ดหยังนำบ่ทันตั้งตัวนำบ่ทันเลยครับ จักสิเฮ็ดอิหยังก่อนนะครับ แบบ แรกๆบ่มีสติเลยครับคิดหยังบ่ออกนะครับเนาะ กบน้อยสิเล่าให้ฟังคร่าวๆก่อนนะครับเนาะก็คือว่า ทางนายจ้างผมมันไปจ้างแบบสร้างรับเหมามาเฮ็ดหลังคาตรงห้องผมใหม่นะครับเนาะ เผื่อมันตรงหลังห้องผมมันก็รก แล้วก็มันก็เก่าแล้วนะครับเนาะผ่านรื้อหลังคาออกก็สิเฮ็ดใหม่นะครับ ก็มีการเชื่อมเหล็กกันเกิดขึ้นนะครับพอดี มัน อิหยังล่ะมันแดดร้อนนะครับเนาะกับตรงข้างล่างมีแต่พวกหญ้าแห้งต่างๆนะครับผมแล้วก็มันรกนำแน่ล่ะครับ มันก็เชื่อมไปลูกไฟมันก็กระจายออกไปถึงไหม้มันก็ เป็นลูกไฟไหม้กันนะครับเนาะที่จริงมันสิมีคนอยู่ข้างล่างนะครับเอาน้ำหดอยู่นะครับตลอดนะครับเนาะเพราะว่าสร้างเข้ามาเนี่ยมา2มื้อแล้วนี่คือมื้อที่2นะครับมื้อแรกก็เป็นหยังนะครับมื้อแรกเขาก็นั่งเฝ้าลูกไฟที่มันรั่วลงมาเขาเจ้าก็หดน้ำตลอดจังซี่นะครับเนาะ พันเมื่อกี้เนี่ยครับมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาคือ อาจจะเป็นหยังบ่รู้กันเนาะผมก็บ่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะครับผมก็นั่งกินข้าวอยู่ในห้องเนาะผมเห็นแต่ควันขึ้นมาขโมงแบบหลายเลยผมก็ตกใจเอ๊ะเป็นหยังควันคือลุกแฮงแท้ครับ พอดีไอ้บักคนงานน่ะมันก็ฮ้องหาผมเนาะ ผมก็เลยลุกออกไปเบิ่งนะครับพี่น้องลุกออกไปเบิ่งเอาไฟลุกแบบแฮงเลยพี่น้องนี่ ผมก็ตกใจเฮ็ดหยังบ่ถูกเนาะ สายน้ำก็มีอยู่ก็มีแค่นิดหน่อยเนาะสายน้ำนิดน้อยนึงนะครับเป็นน้ำฉีดล้างธรรมดานะครับผมก็คิดหยังบ่ถูกพี่น้อง ก็เลย ว่าสิไปดับน้ำดับซอยเขาเจ้า มันก็บ่มีน้ำสิดับมันเอาบ่ฟังแล้วนะครับคือมันไฟก็ลุกแฮงมานี่ ผมก็เลยตัดสินใจแบบ เล่นเข้ามาในห้องผมเปิดประตูขึ้นไปแล้วก็ ไปเอา ของที่มันสำคัญสำหรับผมก็คือกระเป๋าเงินผมแล้วก็พาสปอร์ตหรือเอกสารผมแล้วก็กล้อง แล้วก็โน้ตบุ๊กแล่นออกไปไว้ไกลๆพุ่นเนาะคิดว่าตรงนี้แหละ ถ้าเกิดห้องกันใหม่ก็คิดว่ามันสิเอาตรงนี้ติดตัวไปได้คือว่าสิจำเป็นกับผมเนาะ แล้วก็ผมก็เรียนกันมาเนี่ยก็เลยโทรหานายจ้างบอกนายจ้างเฮ้ยฟ้ามาเด้อไฟไหม้ห้องสินายจ้างครับกับมากันมาเบิ่งกันกับไฟกับลูกแห้งคราวหนึ่งนะครับเนาะแต่ตอนถ่ายวิดีโอผมก็ บ่ค่อยกล้าจะถ่ายปานใดนึงนะครับเนาะ ก็ย้านนึงกันเนาะย้าน หนึ่งเลยผมเห็นไอ้คนอาหรับมันก็บ่ค่อยพอใจผมถ่ายรูปนะมันก็บ่พอใจมันไหนที่ถ่ายรูปมันจังซี่นะมันอาจสิว่ามันเป็นเหตุจังซี่ผมก็เลยบ่ค่อยกล้าถ่ายปานใดนะครับก็เลยแบบ ก็ถ่ายได้คราวๆนึงนะครับเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์นำกันนะครับเนาะ ผมก็ตกใจมากเลยพี่น้องเดี๋ยวค่อยไปดูเหตุการณ์นำกันนะครับเนาะ แล้วมามาละกัน แล้วมา โอ้โห ไฟไหม้ของพี่น้อง แล้วมา ไตอิสเลบานะ เซล
What you doing?
เอ็นนี่กี้ โอ๊ต
Finish? איפה יש עוד אחד כזה? איפה יש עוד מטף? עוד אחד. יש עם זרע.
พี่น้องครับไฟไหม้ห้องนะครับ ดูควัน โอ้โห ผมเก็บเสื้อผ้าออก ภายในห้องนะครับ
קח זה פה שם.
โอ้โห ครับผมพี่น้องครับเนาะ เมื่อกี้นี้ก็เกิดเรื่องขึ้นนะครับ คือ ไฟไหม้ห้องครับไฟไหม้แบบแห้งห้องแห้งเกิด ควันขโมงเลยพี่น้อง ผมเฝ้าเก็บเสื้อผ้า เก็บสิ่งสำคัญที่สุดก็คือมีพาสปอร์ต แล้วก็เอาพวกโน้ตบุ๊ก พวกกล้องต่างๆครับเนาะ เก็บออกมาไว้นะครับคือฝ่าวแห้งครับมันลุกแห้งตอนเนาะ ควันขโมงห้องเลยผมเอาผ้าสูบน้ำไปปิดผ้าจมูกไว้แล้ววิ่งเข้าไปข้างใน น่ากลัวครับผม เดี๋ยวผมจะไปลงรายละเอียดให้เบิ่งนะผมเก็บอันนี้ไว้ก่อนนะครับ โอ้แย่เลย ดีฝ่าเก็บเอกสารเนาะ ดีได้เอกสารมา เกือบซวยเลยครับ แย่เลยพี่น้องเกือบซวยครับ คิดยังบวกเลย ดีนะแบบยังมีสติอยู่ มีสติคือฝ่าเก็บของมาก่อนล่ะ โทรหานายจ้างมาหดน้ำใส่กันนะครับ ตอนนี้ไฟสงบไปแล้วพี่น้องเด้อ พากันดับเรียบร้อยแล้วกบน้อยเลยมาถ่าย ร่องรอยการไหม้ให้เบิ่งนะครับเนาะ ว่ามันโอกาสเสี่ยงขนาดไหนนะครับ ดีนะครับที่ดับทันนะครับผมคิดว่า เกือบบ่รอดพี่น้องเกือบว่าอาจจะไหม้ไปแล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวจะบอกสาเหตุก่อนพี่น้องสาเหตุคือว่านายจ้างนะครับ ไปบอกช่างเขาเจ้ามารับเหมาเฮ็ดหลังคาใหม่นะครับเนาะเอาว่าสิรื้อหลังคาเก่าออกก็จะได้ผ่านเก็บไอ้ตรงหลังห้องนี้นะครับให้เป็นระเบียบนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ มันหกอยู่เนาะ เพราะว่า ของลูกชายนายจ้างเอามาเก็บไว้นี่นะครับ เลยเฮ็ดหลังคาใหม่นะครับนี่ เฮ็ดหลังคาใหม่พอดีไปจ้างช่างเขาเจ้า มาเฮ็ดบัดนี้นะครับ เขาไปเสื่อมนะครับเสื่อมเหล็กข้างบนไอ้สะเก็ดไฟลูกเสื่อมมันหล่นมาข้างล่างมันเลยไหม้นะครับเนาะ ที่จริง เขาเจ้าก็เฮ็ดดีอยู่ครับเขาเจ้าแบบ มีคนเสื่อมเนาะมีคนเสื่อมแล้วก็มีคนสีดน้ำนะครับข้างล่างสินี่ครับ ผู้นึงเสื่อมผู้นึงก็สีดน้ำไว้ข้างล่างนะครับกันลูกไฟมันหล่นลงมาครับไอ้พอดีที่จริงบริเวณนี้มันหกเนาะพี่น้องเนาะมีแต่หญ้าแห้งนะครับเนี่ยเห็นบ่หลังของผมหน่อยจะหกในนั้นนึงนะครับเนาะ มีหญ้าแห้งมาเนี่ยไอ้ช่วงหันมันบ่ายๆหันมันลมแห้งพร้อมเลยก็ร้อนแห้งเนาะ มันเลยฉีดน้ำเอาบ่พังมาเนี่ยนะครับ ก็เลยไหม้ครับ ไหม้ลูก เป็นเวิ้งหน่อยๆเนาะเริ่มลามขึ้นตีก็บ่ดับฉีดน้ำก็บ่ดับพี่นี่ครับเริ่มลุกขึ้นเรื่อยๆลุกขึ้นเรื่อยๆครับ ตรงนี้เป็นหญ้าแบบหลายพี่น้องหญ้าแบบหลายเลยครับเนี่ยมันลุกแห้งครับมันเลียขึ้นไปข้างบนอีกบัดนี้ พอดีผมอยู่ในห้องเนาะผมอยู่กินข้าวอยู่ตอนเกิดเหตุ ควันมันขโมงเต็มห้องผมก็ตกใจเนาะมันก็ฮ้องใส่ผมไอ้คนอาหรับพวกมันให้กินงานอ่ะมันฮ้องใส่ผมผมเลยออกมาเบิ่งมาเนี่ย โอ้โห ผมก็บ่ฮู้จักสิเฮ็ดหยังคือกันครับบัดนี้ คิดอยู่ คิดว่าสิ มาดับไฟซอยมันหรือเปล่าก็หรือว่าสิไปเก็บเสื้อผ้าดีหรือสิโทรหาจ้างดีคิดบ่ออกกันครับ ก็คือกับพยายามคิดอยู่เนาะมันบ่มีน้ำครับ ลองดูสายน้ำนี่สายยางนี่ครับก็แค่ฉีดแค่เนี่ย มันเอาพังไงน้ำมันหน่อยนะครับ ผมเลย ตัดสินใจโทรหานายจ้างเนาะ โทรหานายจ้างบอกมาเบิ่งว่าไฟไหม้ไฟไหม้ซั่นผมก็ ตอนนั้นมันควันมันแห้งไงพี่น้องควันแบบ ผมอยู่ในห้องเนาะควันแบบหลายเลยนะครับเนาะเอาผมโทรหานายจ้างแล้วผมก็แล่นเข้าไป เก็บเอา พาสปอร์ตแล้วก็อุปกรณ์ สิ่งของมันสำคัญแต่สิ่งสองสิ่งก็เอาออกไว้วางไว้ไกลพุ่นนะครับเนาะผมพาสปอร์ตผมเอกสารผมจังมาดับไฟซอยมันนะครับ ประมาณนี้พี่น้องเนาะนี่คือร่องรอยในการไหม้นะครับ มันหกพี่น้อง มันหกเนาะดูบริเวณข้างในหลังผมนี่ กำลังสีพากันเก็บกำลังสีว่าสี จัดห้องใหม่สิจัดบริเวณหลังใหม่นะครับ นายจ้างก็เลยเห็นมาต่อเติมหลังคาใหม่นะครับ สิเทพื้น นี่ครับ นี่ กำลังเสื่อมโครงหลังคาอยู่นะครับเนาะ ไม่ได้ซ้อมมือแล้วนะครับเนาะ ยอมรับอยู่ครับว่าไอ้หญ้ามันแห้งมันหกเลยครับดูดิ ลมก็แห้งลมอ่ะเนี่ย โอ้ น่ากลัวมากเลยครับ นี่ครับร่องรอย ดูดิมันใหม่เห็นบ่ นี่ก็เป็นขี้งัวไงเลยพี่น้องเนี่ย ไม่ขี้งัวเอาพังอ่ะ พอดีว่า เอาถังดับเพลิงมาดับซอยกันนะครับโทรหานายจ้าง มาดับซอยกันนะครับ โอ้โห ตกใจผมก็ตกใจเนาะ สติก็หลุดด้วยกันครับตอนมันเกิดใหม่เฮ็ดหยังบ่คือกันครับ พยายามตั้งสติไปทีละอย่างนะครับ โอ้ ดีครับพี่น้องที่ดับทันกันเนาะ ก็ถือว่ายังโชคดีอยู่ ถ้าเกิดมันไหม้มากมาดูครับพี่น้องถ้าเกิดมันลามมากแน่เห็นไหม มีเชื้อเพลิงอย่างดีด้วยนี่นะครับนี่คือบริเวณหลังห้อง พวกพี่น้องพวกนี้ นี่ครับ เพราะว่า กำลังสิเฮ็ดใหม่เนาะ เพิ่นสิตั้งจัดเฮ็ดใหม่ให้มันหกแน่นะครับ นี่คือห้องผมอันนี้ครับเนี่ย นี่คือห้องผมอยู่นี่ข้างหลังเนี่ยนะครับ โอ้โห นี่พี่น้อง นี่คือห้องผมเนาะ ผมก็ ตอนนั้นเกิดเหตุผมนั่งกินข้าวอยู่เด้อพี่น้อง เนี่ยมาดูห้องครัวผมเนี่ย ผมนั่งกินข้าวอยู่นี่กินข้าวกำลัง ดีทั้งงอแล้วว่างหันน่ะกำลัง เนี่ย กำลังจำข้าวเหนียวกับปลาแดกกับแตงโมอยู่กำลังกินข้าวเที่ยง นี่ครับ ควันขโมงเต็มเลยในห้องในห้องครัวนี่ครับ นี่กลิ่นมันไหม้ยังอยู่เนี่ยนะครับ นี่ภายในห้องมาเนี่ย นี่ภายในห้องนะครับ กลิ่นเหม็นไหม้อือเลยครับนี่คือห้อง โอ้ เปิดห้องระบายอากาศออกนะครับผมหยิบได้แค่นี้แล้วหยิบ กระเป๋าเอกสารกระเป๋าพาสปอร์ตกระเป๋าเงินต่างๆนะครับเนาะ แล้วก็ได้กล้อง ได้โน้ตบุ๊กได้แค่นี้ครับ ผมได้เอาแค่นี้แล้วก็แล่นออกไปวางไว้ข้างนอกนะครับ แล้วก็ไปดับไฟซอยมันแล้วก็เอิ้นนายจ้างมาเบิ่งนะครับ เพราะว่า ผมคิดว่าจังไหนก็บ่รอดนะเพราะไฟมันลุกแฮงนะเนี่ยตรงหน้าต่างไฟมันลุก มันท่วมเลยครับควันหลังคาแล้วควันหลายแฮงลมมันก็แฮงพร้อม ผมคิดว่าจังไดก็ บ่รอดนะคือไหม้แท้ๆนะก็เลยต้องเอาตัวมันจำเป็นก่อนนะครับเอาพวกกระเป๋าเอา ที่มันจำเป็นสำหรับผมไปก่อนสิเนาะ ก็เลยแล่นออกจากห้องไปเลยครับผมเนี่ย แล่นออกจากห้องไปวางไว้ โอ้นี่ไกลเติบนะครับเนาะ ก็เลยมาดับไฟซอยกันนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะพี่น้องนะครับ ตอนนี้ก็ <laughs> ผมเอาผ้าจุ่มน้ำเนาะ ตอนผมเข้ามาเนี่ยมัน น้ำตาน้ำหูผมไหลเลยผมควันมันไหลอยู่ดิแสบตามากเลยผมเลยเอาผ้าตัวนี้ไปจุ่มน้ำแล้วก็มาซุบดังของเขาไปข้างในไปค้นหา อุปกรณ์ผมตกใจแฮงครับตอนเกิดเหตุ ประมาณนี้นะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็บ่เป็นหยังขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะครับเด้อ ประมาณนี้ครับ นี่แหละครับพี่น้องเนาะ ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ก็แบบ รู้สึกตกใจวันเสาร์อยู่พี่น้องเนาะมันตกใจมันกระทันหันมากๆเลยครับมันเตรียมตัวบ่ถือเพื่อนนะครับเนาะ มื้อนี้คิดว่าผมก็ โชคดีแน่นะครับเนาะ ธรรมดาผมรีดนุ่งม้วนแล้วนะครับผมก็จะ ออกไปสวนเลยขี่รถไถไปสวนเลยไปรับจ็อบเฮ็ดงานต่อเลยเพื่อจะ4 โมงเข้ามา มา เอาน้ำสเปรย์น้ำให้งัวกันร้อนแล้วก็จะมากินข้าวนะครับ แต่มื้อนี้ผมคิดหยังบ่ฮู้กันผมมากินข้าวก่อนค่อยไปสวนเนาะ คือนั่งกินข้าวอยู่นะครับเนาะมันก็เลยเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้นะครับผมคิดว่าถ้าเกิดผมบ่ได้มานั่งกินข้าว อาจจะไหม้ก็ได้พี่น้องนะผมว่าคิดว่าบ่รอดนะครับเนาะผมตกใจมากเลยเพราะว่า ตอนผมเปิดประตูเข้าไปในห้องเนี่ยคือไฟมันลุก ควันเข้ามาในห้องผมแบบหลายเลยนะผมเอาผ้าซุบน้ำนี่พี่น้องนี่ครับ ซุบน้ำมาปิดจมูกไว้นะครับพอมันเข้าไปในห้องมันหายใจบ่ออกมันเจ็บคอแล้วก็แสบตามากเลยครับ ก็เลยว่าไปค้นหาของที่จำเป็น พอตอนเขาไปค้นก็บ่มีสติปานใดเนาะค้นหาของก็บ่ถือจะตอนหยังแหน่จังซี่นะก็เลย เริ่มมีสติในคราวนึงก็เลยก็ได้อย่างที่เห็นไปเป็นโน้ตบุ๊กเป็น เอกสารต่างๆพาสปอร์ตกระเป๋าเงินจังซี่ ก็ได้ ก็โอเคพี่น้องเนาะเหตุการณ์นี้ก็ บ่มีไผอยากให้เกิดขึ้นนะครับผม ก็เหตุการณ์อย่างที่บอกไปมันเกิดจากการเชื่อมแล้วก็ลูกไฟร่วงมาใส่หญ้า ก็โอเคอยู่พี่น้องก็เข้าใจอยู่ว่าหลังห้องผมมันรกเนาะตอนนี้ก็พยายามเฮ็ดใหม่นะครับให้มันดีขึ้นนายจ้างก็สิลาดปูนนะครับก็ความก็เลยเคลียร์ของมานะครับเคลียร์ไว้หลายมื้อแล้วเลยบ่ได้เก็บปานใดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเนาะเหตุการณ์นี้นะครับผู้ใดได้เบิ่งคลิปผมนะครับก็ เป็นพี่น้องแรงงานไทยก็ดีนะครับหรือผู้ใดก็แล้วแต่นะครับ ก็เป็นการเตือนภัยแล้วกันเนาะครับเนาะ ฟืนไฟเราก็ต้องดูแลให้ดีนะครับเนาะผมก็เคยเห็นเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ที่ว่าแคมป์คนงานไทยในอิสราเอลไฟไหม้ก็หลายๆเหตุการณ์นะครับผม ก็บ่อยากให้เกิดขึ้นกับไผพี่น้อง นะครับก็เกิดเหตุแล้วก็ต้องมีสตินำเนาะ บ่ต้องตกใจปานใดนะครับ โอเคพี่น้องเนาะถือว่าเหตุการณ์นี้ก็ผ่านไปได้ก็สงบลงดีแล้วนะครับ ผมก็ปลอดภัยดี บ่มีหยังเสียหายปานใดนะครับเนาะก็ขอบคุณทุกคนครับที่เป็นห่วงผมนะครับตอนนี้ผมปลอดภัยดีแล้วพี่น้องเนาะโอเคครับพี่น้องเนาะก็ขอบคุณทุกคนอีกครั้งครับผมเนาะที่เข้ามารับชมคลิปของผมนะครับ จากนั้นก็ดูแลสุขภาพด้วยพี่น้องเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม วันนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับผม